พวกเรารอคุณอยู่นะคงเดช พวกเรารอมาสิบห้าปีแล้ว มันไม่สายเกินไป ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่งั้นเหรอ นี่แม่กับพี่แทนเป็นอะไรอ่ะ จะให้อภัยมันเหรอ นี่เมื่อมันคิดฆ่าผมครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วยังดึงพลังผมไม่จนหมดตัว ผมต้องกลายเป็นมนุษย์ธรรมดาเพราะมัน ผมไม่มีวันให้อภัย คนอย่างมันเด็ดขาด
แต่ แต่เขาเป็นพ่อของลูกนะ
ผมไม่มีวัน ยอมรับคนอย่างมันเป็นพ่อ ถึงแม้ตาย ก็ไม่มีทาง
ไทย ไทย
เพวา ไม่ต้อง ผมรู้แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ ผมมันเลวเกินกว่าที่คนจะให้อภัย
ไม่จริงหรอกครับ ไม่มีใครเลวเกินกว่าที่ได้รับการอภัยหรอกครับ ผมให้อภัยคุณ
ทำไม
เพราะคุณคือผู้ให้กำเนิด ต่อให้คุณจะเปลี่ยนโลกทั้งโลก เปลี่ยนคนทุกคน คุณก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงความจริงนี้ได้ ว่าเราคือพ่อลูกกัน ผมต้องขอโทษ ที่ผมเคยคิดที่จะฆ่าคุณเช่นกัน
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะท